ปืนไม่เสียใช้ได้ ยาวไหมพี่ ยังไม่หมดเลยเกียร์สาม แล้วกับป่านนี้ต้องรีบลงสี่ลงห้าใช่ไหม เนี่ย feel เหมือนเกียร์ห้าของเดิมเลย แต่เรายังเหลือเกียร์นะ ใช่ไหม ในของเดิม feel เกียร์ห้าเราก็จะวิ่งประมาณนั้นแหละของเก่า อ่าลงห้า เสียงเครื่องเบาเลย เดี๋ยวลองดู จี พี เอส ดิเมื่อกี้มันเพี้ยนกันยี่สิบไปพี่ เท่าไหร่พี่ จี พี เอส
แปดสิบ
อันนี้ จี พี เอส เก้าสิบได้มาอีกสิบห้าพี่
เออ
ใช่ไหม ของเก่าไอ้นี่แปดสิบไอ้นี่ร้อยหนึ่งเนี่ยพี่
เดี๋ยวเอาให้ได้ร้อยหนึ่ง
อันอันนี้แปดสิบห้า อันนั้นเท่าไหร่
แปดสิบห้า
เดี๋ยวรอมัน calibrate ทำงาน
เก้าสิบ
อันนี้ร้อยหนึ่ง ได้มาประมาณสิบห้า
เออ
เนี่ยเดี๋ยวขับสี่เกียร์ได้เลยเนี่ย เกียร์ห้าไว้พักรอบเบาๆอะไรพี่ อะไรเท่าไหร่พี่
เก้าสิบห้า จะร้อยแล้วเว้ย เก้าสิบแปด
อันนี้ร้อยสิบ ร้อยแปด
ต่างกันอยู่สิบเนาะ
สิบใช่แสดงว่าเราได้ความเร็วมาอีกสิบ ในรอบเท่าเดิม แต่ช่วงขึ้นเนินเงี้ยพี่ก็ดึงสี่ช่วยหน่อย
อ๋อเนี่ยที่ช่างหมายความว่าเดี๋ยวแรงมันจะไม่ถึง
ใช่ เนี่ยตอนพี่วิ่งร้อยหนึ่งยาวๆพี่ก็อย่างเงี้ย รอบมันไม่สูงไง เนี่ยเขาเร่งแต่นิดเดียวนะแต่ไหลแต่ไหลแต่ไหลเลยนะ
เก้าสิบห้า ร้อยสิบ
อันนี้ร้อยแปด
เก้าสิบแปด ต่างกันอยู่สิบโอเค
อ่า โอ้ได้มาอีกสิบก็ถือว่าเยอะนะ แต่ทีนี้เสียงเครื่องมันเบาไปบานเลยอ่ะ แล้วดูรถมันนิ่งไง
เออใช่ผมว่าเสียงเครื่องลง
รถ
มาสองสามร้อยรอบสี่ร้อยรอบแล้วมั้งเนี่ย
ใช่นี่แต่ยกแต่ยกเลย แต่ถ้าพี่จะแซงฉุกเฉินพี่ดึงสี่เลย เนี่ยอย่างเงี้ย ดึงสี่แล้วมันมีให้ใช้ยาวๆเลยพี่อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย
ไปได้อีกไปได้อีก
ไปได้ไกล
เสียงไมค์ร้อยยี่สิบนี่ทำยากมากเลยนะ
ของเก่าไม่ถึงอะพี่
เสียงดังไปหมด
อันนี้ไปแบบนิ่มๆเลย
ไม่ไปได้ ร้อยยี่สิบ จากเสียงไมค์
อ่ะเนี่ยแล้วคันเร่งไม่ต้องใช้เยอะเลยอย่างเงี้ย
ร้อยหนึ่ง
เนี่ย คือเอาไว้ไหลยาวอ่ะ
โอเค
เออ เฟี้ยวไว้อย่างเงี้ย
เห็นความแตกต่าง
ชัดเจน
ชัด เอา นานๆนั่งกากที
เนี่ยเวลาเชนเกียร์แล้วมันไม่กระชาก นะลงนิ่มเลยนะ
อ๋อปกติจะทิ่มเลยนะ
ใช่ เนี่ยโค้งเนี่ยเหวี่ยงได้เลยมีเต้นละ เนี่ย แน่นเลยนะเฮ้ย มันไม่เหวี่ยงเนี่ย
เป็นเพราะเสร็จอ่ะ
ใช่มันไม่เหวี่ยงไง ของเก่าเหวี่ยงสมมติเราสลาลอมเงี้ยเนี่ยของเก่าตูดมันจะเหวี่ยงฮะเนี่ยอันนี้แน่นตึบเลยเห็นไหม
ว่า
เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าต่างป่ะเนี่ยพวงมาลัยตีนกลับ
เอ๊ะผมไม่เคยลองว่ะ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
เออ
เนี่ย เนี่ย
อ๋อถ้าของเก่านี่ท้ายเนี่ย
โยนไปโยนมาไง เนี่ยเห็นไหมอันนี้เหมือนตูดมันดูดโค้งเลยอ่ะ
เออไม่ไม่เคยลองไม่เคยลอง
ไม่เคยลองถึงเบอร์นี้
เออ
เออโค้งเมื่อกี้นี่เข้าแบบนึบเลยนะ
เออเป็นเออ
ไม่หรอกชีวิตจริงเราไม่ได้ใช้ขนาดนี้หรอกพี่อันนี้แค่ลองเฉยๆว่า มันไปได้นะ
ครับ
อ่า คือของพวกเนี้ย เวลาเรา ขับใช้จริงอ่ะเราก็ไม่ได้ขับขนาดนี้หรอกพี่แต่ฉุกเฉินอ่ะเวลาจะใช้มันมีให้ใช้ไงพี่ อ่ามันให้ความปลอดภัยพี่ เนี่ยขับร้อยหนึ่งก็ชิวๆเงี้ยคันเร่งค่อยๆเติมเงี้ย
เก้าสิบ
เนี่ย
สิบ
ค่อยๆเติมไหลไหลไหลไปอย่างเงี้ยมันก็น้ำมันมันก็จะไม่กินพี่ เพราะมันไม่ต้องเค้นเนี่ย
เออ
ของเก่าร้อยหนึ่งนี่ยกเร่งปุ๊บมันเบรกเลยใช่ไหม
ความเร็วนี้รอบเครื่อง
อ่า
เออลงมานะลงมาเยอะ
เนี่ยเสียงไม่มีขึ้นเลยอ่ะ
น้อยลงเลย
เนี่ย
อาจจะสามร้อยรอบได้ คำนวณเองนะเพราะผมไม่มี
อ่าอ่า
ตัววัดรอบด้วย
เนี่ย ของเก่าร้อยสิบนี่เค้นทับตาย
ไม่ต้องคุยกันแล้วแบบเนี้ย
อ่า อันนี้ไปแบบเบาๆเลยอ่ะ เต็มที่ถ้าอยากพี่ได้อัตราเร่งที่ดีกว่านี้หน่อยพี่ก็ ไปเปลี่ยนสปริงปั๊มหน่อยก็ช่วยได้เยอะแล้วพี่
ครับ
ให้ร้านปั๊มเขาเปลี่ยนสปริงปั๊ม มันก็จะช่วยเรื่องอัตราเร่งมาหน่อย ไม่หน่อยละเยอะเลยแหละ พอสมควรอ่ะแล้วมันก็จะดูกระฉับกระเฉงขึ้นหน่อยนึงแล้วก็พอแล้วอย่าไปทำเยอะกว่านี้พี่ พี่ก็ไม่ไหวจะวิ่งเนี่ยร้อย ร้อยสิบห้า
ร้อยหนึ่ง
เออ เนี่ยจังหวะพี่จะขึ้นเนินเนี้ยถ้าพี่กลัวแรงตกพี่ก็ดึงสี่ล้อเลยอย่างเงี้ยไปได้ เห็นไหม เนี่ย มันก็อารมณ์เหมือนเกียร์ห้าเดิมอ่ะ
เออนี่รอบเครื่องนี้เลย
เนี่ย
เสียงนี้เลย
เนี่ย พอเราลอยได้แล้วก็สับพักรอบ เนี่ยไหล เนี่ยขับต่างจังหวัดแล้วมันไม่เครียดพี่
เฮ้ยนานๆเห็นเข็มไปที่ร้อยยี่สิบเลย
<laughs>
ไม่ใช่ว่ารถมันไม่ไปนะแต่ว่าผมทนฟังเสียงเครื่องมันไม่ได้
เออ
ผมก็ยก
ทรมานเครื่องไง
เออ
เนี่ย
ความเร็วไม่ได้สนใจหรอกสนใจเสียงเครื่องเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยเติมยกเติมยกเติมยกก็ไหลไหลไหลอะไรเงี้ย
เออ เออเสียงเครื่องค่อยคุยได้หน่อยแบบนี้
เนี่ย มันค่อยๆไป
ก็อย่างว่าแหละท่านบอกช่างบอก รถมันไม่ได้ทำมาให้ใช้ความเร็วสูง
ใช่
ประมาณนี้โอเค
ปกติชีวิต ปกติชีวิตจริงแล้วจะอยู่ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้ครับ
เนี่ย
ร้อยหนึ่ง
เนี่ย แต่ร้อยหนึ่งแบบเบาๆอ่ะ
ครับ
อ่าเนี่ย เนี่ยร้อยหนึ่ง อ่าอย่างสมมติพี่จะสมมติจะแซงข้างหน้าฉุกเฉินเงี้ยพี่ดึงสี่เลย เนี่ย มันก็มีให้ใช้เงี้ยนะ
ไม่ใช่
อ่า
โอเค happy
เรียกเรียกเอากำลังมันอ่ะพอตั้งลำได้ก็โยนต่อ
อ่า
พักรอบ เนี่ย ค่อยๆไหล อะไรเงี้ย เพราะเรามีเกียร์สี่ช่วยมันหน่อย ร้อยสิบแบบชิวๆ
อ่า
เนี่ย
จะได้ร้อยหนึ่งผมดีใจแล้ว จะได้ความเร็วจริงร้อยหนึ่งแล้วก็คุยกันรู้เรื่องนี่โอเคนะ
อ่า
คาดว่าจะประหยัดน้ำมันขึ้นอีกไหม
มันควรจะเป็นอย่างนั้นพี่ เพราะรอบมันไม่สูงอ่ะมันก็เป็นตรรกะง่ายๆนะพี่ เนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะพี่เชนคงเชนเกียร์เงี้ยมันลงนิ่ม เห็นไหม
ครับ
แล้วก็เติมต่อ เนี่ยมันก็ไม่สะดุด เนี่ยขับในเมืองกับกึ่งกับกึ่งพี่ขับแปดสิบขับเกียร์สี่ยังได้เลยพี่ ใช่เนี่ย เนี่ย จังหวะรถไหลๆเงี้ยเกียร์สี่ เนี่ย เนี่ยกดให้ใช้มันมีแรงให้ใช้ไง แต่ถ้าตั้งลำได้ก็ห้าวิ่งเบาๆ
โอเค happy
อ่า จังหวะดึงลง change เกียร์ปื๊ด ดึงลงสามปื๊ด
ไม่ไหวหรอก
เห็นไหมมันนิ่ม
เออ
กด
ไม่
ไม่กระโชกโฮกห้า
หัวไม่ทิ่มเหมือนที่แรก
อ่า
นิ่มหน่อยนิ่มหน่อย
จบงานแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยเกียร์หนึ่งก็ไม่ได้หนัก
อยาก
นะของเก่านี้เกียร์หนึ่งถ้าไม่ได้ใช้เลยนี่ได้ใช้แล้ว
เก่าโอ้โห
ออกสองนี่สบายสบายเลย
หายใจ ไม่ทันหายใจเลยหมดแล้ว
เนี่ยใช้ยาว
สอง แล้วก็ยังพุ่งอยู่นะสอง
ใช่
สี่โอเค
สามก็ไม่ได้แย่
อืม
เออ เนี่ยเลย
สมคำล่ำลือนะ
<laughs>
<laughs> โอเค
เนี่ยมันก็ไม่อืดอะไรกดก็มาได้เลย
มา โอเค happy เลยช่าง
ถูกใจแล้วเงี้ย
ถูกใจครับ ไม่แย่ไม่ได้แย่ ลายไหลหน่อย
เฮ้สองงาน แต่ผมวาร์ปของเก่าคืนนะ ผมไม่ได้กลับมาเปลี่ยนคืนแล้วมั้งดูทรงแล้ว
<laughs>
<laughs> โอ เค ไปเรียบร้อย